ความรักของหนุ่มศรรามเรียกได้ว่าสำหรับหนุ่มศรรามเพราะหลังจากยุติความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาติ๊กกนิษฐรินเจ้าตัวก็ออกตัดสินใจเลี้ยงลูกเองเพียงคนเดียวแต่มีเงื่อนไขเมื่อแม่ต้องพบกันลูกซึ่งปัจจุบันน้องวีจิก็เข้าสู่วัย4 ขวบแล้วค่ะและตอนนี้ป๊าป๊าหนุ่มก็ได้ส่งลูกสาวตัวน้อยเข้าโรงเรียนชั้นเตรียมอนุบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้มีความตั้งใจให้ลูกเรียน2ภาษาตามกระแสโลกส่วนเรื่องความรักครั้งใหม่หนุ่มศรรามยืนยันในรายการคุยแซ่บโชว์เอาไว้ว่ายังไม่ตายด้านแต่ในตอนนี้ขอทุ่มเทและโฟกัสกับที่ลูกสาวก่อนเป็นหลักแต่ถ้าในอนาคตจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตจริงๆก็เป็นคนที่เข้ากับเราได้ก็พอซึ่งหนุ่มศรรามได้เผยถึงการเป็นบทบาททั้งพ่อและแม่ให้กับลูกสาวยอมรับว่าสปอยและตามใจลูกมากค่ะแต่ในบางข้อก็อยากให้เขาเป็นระเบียบมีวินัยเข้มเป็นพิเศษโดยเฉพาะในเรื่องมารยาทส่วนตัวเป็นคนไม่ตีลูกและไม่ให้คนอื่นตีลูกเช่นกันแต่ถ้าเวลาลูกทำผิดก็คอยบอกคอยสอนบางทีก็มีดุบ้างค่ะ